สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีโกสนเข้ามาใหม่นะผมเป็นโกสนสายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากที่ยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมได้มาหลากหลายกระถางเลยนะครับผมมีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ อย่าง ห้าสิบ ชื่อนะครับผมนี่ครับยกตัวอย่างสองกระถางนี้ครับผมกระถางนี้มีชื่อว่าเนมินทรนะครับผมสวยมากนะครับผมส่วนกระถางนี้มีชื่อว่าสัตตบริพัตรนะครับผมสวยมากๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไม้ที่หายากนะผมปามียูโรปามียูโรป้ามาแนะนำสามกระถางนะผมสามกระถางสุดท้ายนะครับ นี่ครับผมสวยมากครับผมยูโรป้ากระถางที่หนึ่งนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมยูโรป้ากระถางที่หนึ่งนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมยูโรป้ากระถางที่สองนะผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับมีสองช่อเลยนะครับผมสองช่อสวยมากนะครับยูโรป้ากระถางที่สองนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมยูโรป้ากระถางที่สามนะครับผมต้นนี้ใบใหญ่มากช่อใหญ่มากนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมยูโรป้ากระถางที่สามนะครับอันดับต่อไปปาล์มจะขึ้นเป็นไม้หายากที่ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมบางต้นมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะผมบางชื่อมีเพียงหนึ่งต้นนะครับ ราคาก็จะมีตั้งแต่สองร้อยยี่สิบบาทจนถึง สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ <coughs> อ่ะเริ่มกันที่กระถางนี้เลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอนะผมต้นนี้ใหญ่มากนะผมมีความพิเศษก็คือมีทั้งหมดสามช่อเลยนะครับผมเป็นพุ่มใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ไก่ฟ้าพญาลอนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมสวยมากใหญ่มากนะครับไก่ฟ้าพญาลอนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรพญานาคนะผมสวยและหายากมากนะผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะผมเพราะว่าทำจำนวนได้ยากมากนะผมต้นแม่พันธุ์มีน้อยมากนะครับต้นนี้เพชรพญานาคนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมเพชรพญานาคนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีน้ำตกโบราณนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยรับประกันความหายากนะครับตรีน้ำตกโบราณต้นนี้ต้นใหญ่นะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมความยาวของใบประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะผมไม่ต่ำกว่า สามสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็ยอดเดินดีสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับผมตรีน้ำตกโบราณนะครับผมสวยมากนะครับ <coughs> ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้มีชื่อว่าสุขฤทัยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ครับสุขฤทัยนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับสุขฤทัยนะผมสวยมากยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมต้นนี้ใบอยู่ครบทุกใบนะครับผมใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับสุขฤทัยนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสุขฤทัยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าช้างคิรีเมฆนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสองช่อเลยแล้วก็สองช่อใหญ่มากนะผมต้นใหญ่ไซส์ใหญ่เลยนะผมนะครับต้นนี้ช้างคิรีเมฆนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับผมใบอยู่ครบทุกใบนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะผมไซส์ใหญ่อลังการเลยนะครับช้างคิรีเมฆนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านาคนิวาสนะครับผมสวยมากนะครับยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีฟอร์มสวยกัดสีสวยนะครับผมฟอร์มเต็มนะครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมสวยมากนะครับ นาคนิวาสนะครับผมกัดสีได้สวยมากนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับนาคนิวาสนะครับผมสวยมากนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสัตตบริพัตรนะผมหายากมากๆนะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับไซส์ใหญ่แบบนี้นะผมมีน้อยนะครับผมนี่ครับปาล์มคัดต้นที่สวยที่สุดใหญ่ที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดมาแล้วนะครับผมคือสวยมากนะครับผมมีชื่อว่าสัตตบริพัตรนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสัตตบริพัตรนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากแล้วก็มีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นนะครับสัตตบริพัตรนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเนมินทรนะผมปาล์มเชื่อว่าลูกค้าบางท่านนะผมยังไม่มีเก็บสะสมอย่างแน่นอนเพราะว่ายังไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปยังเป็นไม้ที่มีจำนวนน้อยอยู่นะครับผมแล้วก็หายากอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับมีชื่อว่าเนมินทรนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนมินทรนะผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า น้ำตกไซโยกนะครับผมสวยมากใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมความยาวของใบประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยเป็นไม้ใบยาวปลายใบบิดเกลียวนะผมใบบิดเกลียวนะครับแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับผมต้นนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับน้ำตกไซโยกนะครับผมราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับน้ำตกไซโยกนะครับผมสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโมนีน่านะผมคลิปที่แล้วมีคุณลูกค้าหลายท่านที่ไม่ทันนะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมแล้วแล้วก็แล้วก็ได้ต้นสวยมาด้วยนะครับต้นสวยกัดสีสวยกัดลายสวยนะครับ โมนีน่านะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ บาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมโมนีน่านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายักษ์ยะแมสินนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมเนี่ยครับดูชัดๆนะผมใบของเขาจะบิดเกลียวนะผมบิดเกลียวเล็กๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ยักษ์ยะแมสินนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับนี่ครับผมสวยมากนะครับยักษ์ยะแมสินนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับจัดส่งฟรีเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสหัสเดชะนะครับผมสวยมากนะครับผมความยาวของใบประมาณสามสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับดูยอดแตกใหม่นะผมยอดสวยต้นสวยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับกัดสีสวยๆเลยนะครับผม สหัสเดชะนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมสวยมากนะผมยอดสวยๆกัดสีสว่างแบบนี้เลยนะผมฟอร์มสวยมากนะครับนกกระจิบนะครับผมใบบิดเกลียวนะผมปลายใบบิดเกลียวนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนกกระจิบนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมนกกระจิบนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอัญมณีนะครับผมต้นนี้ใบใหญ่นะครับผมมีความพิเศษก็คือนี่ครับกัดสีได้สวยมากกัดสีได้เข้มมากนะครับผมนี่ครับ อัญมณีนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม นี่ครับราคาต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับต้นนี้มีความพิเศษเลยก็คือกัดสีสวยกัดสีเข้มนะครับผม นี่ครับรีบได้รีบเลยนะครับอัญมณีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุทัศนะนะผมต้นนี้ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับผมใบยาวนะครับ ใบจากจากโคนถึงปลายยอดใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์กัดสีสวยนะครับผมสุทัศนะนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสุทัศนะนะครับผม โอ้โห ต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอเลยนะผมเป็นไม้ที่หายากมากนะครับผมมีจำนวนน้อยมากๆนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าหิมะวันนะครับผมสวยมากนะครับผมใบใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็ใบบิดเกลียวนะผมปลายใบบิดเกลียวนะครับเป็นไม้ที่หายากนะครับน่าเก็บสะสมนะครับผม หิมะวันนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผม หิมะวันนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ
ต้นใหญ่ด้วย
ต้นใหญ่มากนะครับแล้วก็หายากมากนะครับผม นะครับยังเหลือ ยังมีไม้อีกหลายต้นเลยนะผมแนะนำคุณลูกค้าว่าอย่ากอคลิปนะผมดูไปทีละต้นทีละต้นนะครับผมไม้คลิปนี้คือสวยทั้งนั้น เด็ดทั้งนั้นหายากทั้งนั้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า เรือประพาสแสงจันทร์นะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเรือประพาสแสงจันทร์นะผมต้นนี้ความยาวของใบประมาณสี่สิบเซนติเมตรได้เลยนะผมนี่ครับใบยาวสวยมากนะผมกัดสีได้สว่างมากนะครับเรือประพาสแสงจันทร์นะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับเรือประพาสแสงจันทร์นะครับผม สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าวิมานเทเวศนะครับผมต้นนี้มีความพิเศษก็คือกัดสีได้สว่างมากนะครับผมกัดสีสว่างกัดลายสวยๆเลยนะครับใบไม่มีหล่นเลยต้นใหญ่พร้อมโชว์นะครับ ต้นนี้ วิมานเทเวศนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับผมวิมานเทเวศนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มนำเสนอเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะครับผมนี่ครับดูลายนะผมดูลายดูสีนะครับผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยกัดสีเข้มนะครับ มีชื่อว่าธรรมคุณนะผมต้นนี้ความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้เลยต้นใหญ่นะครับ นี่ครับต้นใหญ่ยอดเดินดี พร้อมโชว์นะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ ธรรมคุณนะผมต้นใหญ่เลยนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ภูมิใจนำเสนอนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับต้นนี้มีชื่อว่าลำน้ำแม่กลองนะผมสวยมากนะครับผมหายากมากๆรีบได้รีบเลยปาล์มได้มาเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับผมลำน้ำแม่กลองนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยเอ่อขออภัยครับราคาต้นนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ลำน้ำแม่กลองนะผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมลำน้ำแม่กลองนะครับมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลายพาดกลอนนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมต้นนี้ยอดเดินดีใบใหญ่ใบยาวนะผมกัดลายเด่นชัดเจนนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีเลยนะครับลายพาดกลอนนะผมนะครับดูยอดนะผมยอดแตกใหม่สวยงามมากนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับลายพาดกลอนนะครับผมสวยมากนะครับผมได้มาเพียงหนึ่งต้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับลายพาดกลอนนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าฉัตรสุดานะครับผมต้นนี้ต้นสูงนะครับกัดสีสวยฟอร์มสวยพร้อมโชว์นะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับผมนี่ครับดูยอดนะครับผมดูใบดูสีนะผมใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับผมหายากมากๆนะครับมีชื่อว่าฉัตรสุดานะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมเนี่ยใบขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับฉัตรสุดานะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปาฏิหาริย์นะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมต้นลักษณะสูงนะครับผมลักษณะเป็นต้นสูงนะครับ เหมือนฟอร์มประกวดเลยนะผมสามารถตั้งประกวดได้เลยนะผมเพราะว่าใบของเขาขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากแล้วก็ใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมนี่ครับปาฏิหาริย์นะครับผมความสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรนะผมแล้วก็ยอดเดินดีมากใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะผมคือสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมปาฏิหาริย์นะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสวยมากนะผมกัดสีสวยกัดลายสวยใบขึ้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะผมเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า <coughs> ตรีเทวีนะครับผมต้นนี้ปาล์มชอบมากนะผมลักษณะใบของเขาจะเด่นมากนะผมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยนะครับนี่ครับตรีเทวีลักษณะใบจะออกไปทางใบตรีนะผมแล้วก็ความพิเศษของเขาก็คือลายนะผมลายสวยมากนะครับ นี่ครับลายของเขาคือสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมตรีเทวีนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ ตรีเทวีนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทมีเพียงหนึ่งต้นนะผมแล้วก็ดูลายหลังใบนะครับผมสวยมากนะครับตรีเทวีนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพลักษ์นะผมไม้ที่หลายๆท่านกำลังตามหาอยู่นะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะครับผมนี่ครับเป็นไม้ใบยาวบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยจะกัดสีออกไปทางสีชมพูนะครับผมสวยมากนะครับ พระลักษ์นะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมพระลักษ์นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสวยมากใหญ่มากพร้อมโชว์เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเนปาลนะครับผมเนปาลนะครับผมหลังจากนี้ไปนะผม เนปาลจะค่อนข้างหายากแล้วนะครับผมเพราะว่าทางสวนได้ ตัดเพื่อขยายพันธุ์นะผมเพราะว่าตอนเนปาลขยายพันธุ์ยากนะครับผม
เนปาลกับอัญมณีอ่ะไม่หมดแล้วหมดเลยรอบเนี้ยไม่มีแล้ว
ใช่ถ้าจะได้มาอีกก็ รอประมาณ
ประมาณสองเดือนสามเดือน
สองถึงสาม เดือนเลยนะผมสำหรับเนปาลกับอัญมณีนะผมต้นนี้คือเนปาลนะครับนี่ครับรีบได้รีบเลยนะผมมีจำนวนจำกัดนะครับ นี่ครับผมกัดลายสวยมากกัดจุดได้สวยมากนะผมกัดสีได้สวยมากนะครับเนปาลราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนปาลนะครับผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหยาดพิรุณนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับยอดเดินดีฟอร์มสวยใบยาวใบบิดเกลียวนะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ มีชื่อว่าหยาดพิรุณนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมใบยาวปกคลุมกระถางแบบนี้เลยนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมหยาดพิรุณ นะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีบาหลีนะครับผม ตรีบาหลีนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์กัดลายได้สวยมากนะผมตรีบาหลีตอนนี้มีจำนวนน้อยแล้วนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมต้นนี้คือต้นใหญ่พร้อมโชว์นะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับตรีบาหลีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าซาร่านะผมซาร่าต้นนี้มีความพิเศษนะผมพิเศษยังไงครับต้นนี้คือใบใหญ่มากใหญ่กว่าฝ่ามือของปาล์มอีกนะครับผมกัดลายสวยกัดสีสวยนะผมแล้วก็อีกอย่างก็คือหายากมากๆนะครับต้นนี้ยอดเดินดีต้นใหญ่แบบนี้เลยพร้อมโชว์นะครับผม ซาร่านะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมซาร่านะครับมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผม นี่ครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตรีอิทธิพลนะครับผมใบใหญ่นะครับมีความพิเศษก็คือใบใหญ่นะครับผมลายสวยนะครับใหญ่แค่ไหนครับผมเดี๋ยวปาล์มจะเทียบให้ดูนะครับผม ใบนี้เลยนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือของปาล์มอีกนะผมใหญ่กว่าหน้าปาล์มอีกนะครับเนี่ยมีความพิเศษก็คือใบใหญ่มากๆนะครับผมลายสวยยอดเดินดีนะครับผม
เท่าหน้าแอดมินเปล่า
ใหญ่กว่าหน้าแอดมินอีกนะครับ
โอ้โห คิดดูนะคะ แอดมินเต็มจอแล้วใหญ่กว่าแอดมินอีกนะ
นะครับต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมตรีอิทธิพลนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเขาแกะทองคำโบราณนะครับผมต้นนี้มีความพิเศษก็คือมีสองช่อเลยนะครับ เขาแกะทองคำโบราณนะครับผมต้นนี้ฟอร์มสวยมากใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยแล้วก็มีสองช่อยอดเดินดีกัดสีสวยพร้อมโชว์เลยนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเขาแกะทองคำโบราณนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบอสตันนะครับผมบอสตันต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมใบใหญ่ๆแบบนี้เลยลักษณะจะเป็นใบตรีนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยต้นใหญ่มากๆคือคือว่าคุ้มมากๆนะผมสำหรับบอสตันต้นนี้นะครับผมในราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะครับบอสตันนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าทองทวีโชคนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีเหลืองทองมองแล้วสบายตานะผมกัดสีเหลืองทองสมชื่อของเขาเลยนะครับชื่อว่าทองทวีโชคนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรได้เลยยอดเดินดีใบบิดเกลียวนะครับผมสวยมากนะครับทองทวีโชคนะครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระนางคงคานะครับผมสวยมากนะครับผมนี่ครับดูสีนะครับผมกัดสีได้สวยกัดสีได้สว่างมากนะครับผมแล้วก็ใบบิดเกลียวนะผมพระนางคงคานะผมราคาจะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมพระนางคงคาปาล์มเคยขายไซส์ใหญ่ไปนะครับไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเคยขายไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมเนี่ยครับรอบนี้ปาล์มได้ไซส์เล็กมาให้ในราคา สามร้อยยี่สิบบาทรับประกันว่ายังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนาคราชนะครับผมต้นนี้มีความพิเศษนะครับผม มีสามช่อเลยนะครับสามช่อทรงพุ่มใหญ่นะครับผม ยอดเดินดีอย่างแน่นอนกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับมณีนาคราชนะผมต้นนี้ใหญ่มากมีความพิเศษเลยก็คือใหญ่มากพุ่มใหญ่มากนะครับราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับมณีนาคราชนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าล้ำเลิศนะครับผมสวยมากใบไม่มีหล่นเลยนะครับ <coughs> นี่ครับผมล้ำเลิศนะครับผมนี่ครับกัดสีได้สว่างมากนะครับผม ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับล้ำเลิศนะครับผม <coughs> ล้ำเลิศนะครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับ รีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าฉลองชัยนะครับผมสวยมากนะครับผมต้นนี้มีความพิเศษเลยก็คือต้นสูงนะครับผมสูงไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมแล้วก็เห็นสูงๆแบบนี้นะผมใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับผมนี่ครับเป็นฟอร์มที่สวยมากนะครับเอาแนะนำให้เอาไปตั้งคู่กับปาฏิหาริย์นะผมและ สวยมากสง่างามมากนะครับผม นี่ครับมีชื่อว่าฉลองชัยนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมใบกลมใหญ่ต้นนี้มีความพิเศษเลยก็คือกัดสีได้สวยมากกัดสีได้เข้มมากเศรษฐีบ้านดอนที่เคยได้มาจะไม่เคยกัดสีขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับต้นนี้คือได้มาแบบพิเศษเลยนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับเศรษฐีบ้านดอนนะครับผม <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุ้มซับนะครับผมสวยมากนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมความยาวของใบประมาณสามสิบเซนติเมตรยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมมีชื่อว่าอุ้มซับนะครับราคาก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะผมอุ้มซับนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาทองนะครับผม <coughs> สวยแบบไม่มีที่ติเลยกัดสีทองนะครับผมสวยมากนะครับนี่ครับ <coughs> ลักษณะของใบนะผมจะ เหมือนปลาเลยนะครับผมสวยมากนะครับ <coughs> นี่ครับปลาทองนะครับ นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลาทองนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะผมแล้วก็มีเพียงหนึ่งกระถางเท่านั้นนะครับ ปลาทองนะผมสวยมากหายากมากนะครับสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีจอมทองนะผมสวยมากนะผมนี่ครับดูใบนะผม กัดสีทองมองแล้วสบายตานะผมกัดสีทองทั้งใบเลยนะผม นี่ครับต้นนี้คือมีความพิเศษคือกัดสีทองทั้งใบเลยนะครับมีชื่อว่าเศรษฐีจอมทองนะผมราคาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากต้นนี้ปาล์มชอบมากนะครับเศรษฐีจอมทองสองร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านางทองประเสริฐนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงของต้นนี้ประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนางทองประเสริฐนะผมเป็นไม้สายพันธุ์เก่าแก่สายพันธุ์โบราณเลยนะผมหายากมากๆนะครับราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมนางทองประเสริฐนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้มีชื่อว่า ตรีชดานะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยใบใหญ่นะครับลักษณะใบจะออกไปทางใบตรีนะผมกัดลายสวยยอดเดินดีนะครับผมใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะครับ ตรีชดานะครับผมต้นนี้ราคาก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมหรือทักแชทเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ